4 ปีกับเส้นทางศิลปินของผมใช่ไหมฮะผมรู้สึกว่าก็ยังต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกเยอะครับ อีกเยอะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆพี่
มันสนุกเหมือนอย่างที่คิดไว้ตั้งแต่ตอนแรกไหมคะ
ไม่สนุกเหมือนที่คิดไว้ตั้งแต่แรกครับเวลาเข้ามาทำเราทีแรกเราก็คิดไว้นะว่าอาชีพนักดนตรีเนี่ยหรือว่าการร้องเพลงเนี่ยมันต้องเป็นอาชีพที่อิสระ
อืม
แต่พอมาทำงานจริงๆแล้วอ่ะทุกอาชีพพี่เหมือนกันหมดมันจะมีแรงกดดันของมันครับ มันจะมีแรงกดดันด้วยหน้าที่ด้วยการก้าวเข้ามาทำตรงนี้เต็มตัวนะพี่มันก็จะมีแรงกดดันอยู่แล้วครับ
อืม
ทุกอาชีพทีแรกผมคิดว่าแม่งอิสระสบายแน่เลย
เออได้เงินง่ายเอออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คงไม่ต้องมานั่งปวดหัวอะไรเยอะอ่ะ
อ่า
โอ้พอเข้ามาจริงๆแล้วเขาก็จะมีระบบของเขาหลายๆอย่างครับพี่
ผ่านตรงนั้นมาได้ยังไงคะ
ก็
หรือยังผ่านมาไม่ทันเหมือนกัน
มันก็ผ่านมาแล้วครับพี่มันผ่านมาจนมันรู้แล้วว่าเราควรทำยังไงเรา ควรที่จะเริ่มตรงไหนก่อนอันไหน1อันไหน2อันไหน3ครับมันก็ไปเป็นขั้นเป็นตอนแต่ถ้าเข้ามาแรกๆก็จะหลวนหมดเลย
อืม
เราอาจจะเอาตอนที่4ตอนสุดท้ายมาขึ้นตอนแรกมันแล้วมันไม่ใช่ซึ่งมันผิดหมดเลย
ค่ะ
เราก็เรียนรู้นั่นแหละครับมาเรื่อยๆปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆครับ
เคยคิดแบบอยากจะโอ๊ยไม่ไหวแล้วกลับบ้านดีกว่า เริ่มต้นใหม่
มันก็ยังไม่มีอารมณ์นั้นครับยังไม่มีอารมณ์ที่แบบว่าเลิกเว้ยกลับไปออกเรืออยู่ที่บ้านเหมือนเดิมดีกว่ายังไม่มีครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบด้วยครับสิ่งที่ตัวเองรัก
ทุกวันนี้ยัง ออกเรืออะไรอย่างนี้อยู่ไหมคะ
ยังออกอยู่ครับ
อ๋อเหรอ
ช่วงนี้ก็กลับไปออกเรือมั่งขาย อาหารทะเลครับเดี๋ยววันนี้เอามาฝากด้วยนะ
อ่า
ผมเอาลูกชิ้นปลา มาฝากพี่ๆด้วย
งั้นโอเคแล้ว
งั้นเก็บได้เลยพี่คัดเลยครับผมอ๋อไม่ใช่เหรอ
ทำไมถึงอยากกลับไปทำอยู่เพราะงานมันช่วงโควิดด้วยหรือว่ายังไง
มันด้วยโควิดเฟสแรกด้วยแล้วก็ด้วยที่บ้านผมอะทำอาชีพประมงอยู่แล้วครับ
อ่าก็เป็นของกิน
พ่อเขา ใช่แล้วผมเริ่มมาตอนที่ผมยังไม่ได้เป็นนักร้องหรือมันประกวด The Voice ผมออกเรือกับพ่ออยู่แล้วครับมันเป็นธุรกิจครอบครัวซึ่งพอเจอโควิดรอบแรกอะหลังจากจบ
ค่ะ
The Voice
ค่ะ
มันก็โควิดเฟสแรกเข้ามาซึ่งงานเนี่ยเขาขืนเขาไม่ได้สำรองคิวไว้เหมือนโควิดเฟสหลังๆ
ค่ะ
ทีนี้จะทำยังไงพี่ เพราะเดือนเราก็ต้องใช้เงินใช้ครอบครัวอีกอะไรอีกนะ ก็เลยพลิกผันตัวเองครับเอาอาชีพที่เราทำอยู่เนี่ยมาประยุกต์หรือดัดแปลงมันก็ไม่ได้ดัดแปลงหรอกมันก็เป็นทั่วไปที่เขาขายกันขายอาหารทะเลตากแห้งซึ่งผมไม่เคยขายแต่แม่ผมมาขาย
อ่า
ผมก็เลยเอาอาชีพนั่นแหละเอาอาชีพแม่แหละครับพ่อออกผมขาย
อืม
แล้วก็ไปเอาไปช่วยชาวบ้านก็บ้างอะไรบ้างครับ
อืม
พี่ป้านาอาอะไรแบบนี้ก็เอาของเข้ามาขายในเพจนั่นคือจุดเปลี่ยนของชีวิต
อืม
นี้ผมก็ทำงานสองหน้าทั้งร้องเพลงทั้งขายของแล้วมันก็เป็นอาชีพที่ผมรักทั้งคู่
ค่ะ
ครับ
การเป็น The Voice กับการเป็นพ่อค้ามันช่วยกันไหมคะ
ช่วยกันครับมันเสริมกันครับพี่มันเสริมกัน ฐานพี่ๆที่เป็น FC เขารู้จักเราอยู่แล้วเวลาเราไปขายของเราไม่ต้องนับจากศูนย์เราอาจจะเริ่มจาก1
อืม
2 3คนก็รู้จักแล้วทีนี้ก็ เราก็ขายขายขายไปเรื่อยๆจนทีนี้เขาก็จะตัดสินแล้ว
ค่ะ
ถ้าคุณมีฐาน อาชีพนักการเป็นนักร้องอยู่แล้วมี FC อยู่แล้วเขาเข้ามาซื้อถ้าอร่อยเขาก็ซื้อต่อ
ค่ะ
แต่ถ้าของเราที่เรามาขายแล้วเราไม่ได้ใส่ใจกับมันเหมือนที่เราใส่ใจกับการร้องเพลงเนี่ยมันก็ จะอยู่ไม่รอดครับ
อืมถ้าวันหนึ่งมีเพลงฮิตติดชาร์ตทั่วบ้านทั่วเมืองเลยอย่างเงี้ย จะยังทำอาชีพประมงอยู่ไหม
ยังทำอยู่ครับมันคืออาชีพของครอบครัว
อืม
ไม่ทิ้งอยู่แล้วครับต่อให้ผมดังขนาดไหนยังไงผมก็ต้องกลับไปขายของหรือออกเรือเหมือนเดิม
อืม
ครับ
ค่ะอย่า The Voice ซีซั่นนี้ละกันค่ะจะได้เห็นไหมคะ
ผมให้ 70-30 แล้วกัน70คือเห็น
เออ
70คือเห็นนะ
30เคย
ครับผมไม่อยาก spoil เยอะครับพี่เดี๋ยวไม่ได้เจอผมหน้าทีวีแล้วเดี๋ยวผมเขิน
เดี๋ยวเคยเหรอเขาตัดทิ้งเหรอ
ครับ ใช่ครับ
โอเคค่ะให้ฝากเพลงนี้นะ
ได้ครับก็ขออนุญาตนะครับผมนะฝากผลงานซิงเกิลใหม่นะครับล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อ เดือนที่ผ่านมานะครับก็ชื่อเพลงว่าฟ้าผ่าครับพี่ๆใดที่เจอมรสุมชีวิตหรือว่าปัญหาที่เข้ามาในชีวิตที่ถาโถมเข้ามา ลองไปฟังเพลงนี้ครับฟ้าผ่ามันอาจจะทำให้พี่รู้สึกมีพลังต่อสู้กับปัญหาที่เข้ามาในชีวิตได้ครับฝากด้วยนะฮะฟ้าผ่าครับ
นี้ด้วยหรือว่ายังไงคะ
มันเข้ากับช่วงนี้ด้วยครับมันคือมันรวมปัญหาทั้งหมดครับ
อืมอืมที่มาที่ไปของเพลงนี้คือการที่จะต้องแบบรวบรวมปัญหาทุกอย่างมาไว้ในเพลงนี้หรือว่ายังไง
ก็เหมือนเราเจอปัญหาเราก็เอาปัญหาของเรามาอยู่ในเพลงหรือพี่เจอปัญหามา
ค่ะ
มันก็รวมๆกันนะครับบางคนก็เจอแบบเพื่อนหักหลังมั่ง
อืม
บางคนก็เจอแบบปัญหาชีวิตที่แบบเข้ามาโดยที่ไม่ทันตั้งตัวอะไรแบบนี้ครับมันก็จะรวมไว้ในเพลงนี้เลยครับ
ฟังแล้วเครียดเลยไหมคะ
ฟังแล้วก็รู้สึกแบบผมว่ามีแรงผลักดันนะ
อ๋อเหรอ
ขอแค่ใครสักคนที่เข้าใจครับ
อืมอืม
ที่อยู่ข้างๆเราแค่เข้าใจไม่ต้องมาช่วยแก้ปัญหา
อืม
แค่นั้นพอครับ
เป็นแนวเศร้าหรือว่าเป็นแนวยังไงอะคะ
มันก็เป็นแนวแบบ ทำให้รู้สึกแบบ
เติมแรงบันดาลใจ
สู้กับชีวิตใช่ใช่ครับ
อืมกว่าจะได้เพลงนี้มานานไหมคะ
ก็ ประมาณเดือน2 เดือนครับ
อืมทุกปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นจากตัวเราคนเดียวเลยหรือว่า
มันก็เกิดขึ้นจาก คนรอบๆข้างด้วยครับแล้วก็ตัวเราด้วย
อืมคอนเซปต์นี้ใครเป็นคนคิดคะตัวเราเองหรือว่า
ผมเป็นคนคิดคอนเซปต์นี้ขึ้นมาครับ
ทำไมถึงอยากทำเพลงเป็นที่แบบเกี่ยวกับเรื่องราวของปัญหาต่างๆไว้ในเพลงนี้อะ
ก็เราก็เป็นหนึ่งคนนะที่อย่างผมเนี่ยผมก็เป็นหนึ่งคนที่เจอปัญหาอยู่แล้วในชีวิตไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าหลากหลายที่เข้ามาครับแล้วบางทีมันเข้ามาด้วยที่เราไม่เคยตั้งตัวเลย
อืม
แล้วเราก็ไม่รู้จะรับมือกับมันยังไง
อืม
บางทีมันก็อึดอัดอะ
ค่ะ
แต่ว่าเวลาเราได้ระบายกับใครสักคนเราก็รู้สึกดีขึ้นเราก็รู้สึก แบบบางทีคนรอบข้างเขาอาจจะ ให้กำลังใจเรากลับมาทำให้เรารู้ช่องทางการแก้ไขปัญหาไปข้างหน้าได้
อืม
ครับ
แสดงว่าเพลงนี้ ช่วยแก้ปัญหาได้จริงๆอืม
ช่วยได้ครับ ลองไปฟังดูช่วยได้ครับ
เคยฟัง feedback จากคนที่ฟังแล้วบ้างไหมคะ
ก็มีครับอ่านเข้าไปอ่านคอมเมนต์
เขาว่ายังไงกันบ้าง
เขาก็บอกว่า มันตรงดีเนาะ
อืม
มันเข้ากับชีวิตเขาตอนนี้จังแต่เขาฟังแล้วเขาก็รู้สึกมีแรงผลักดัน
อืม
ทำให้แบบ เหมือนแค่ขอให้สักคนนะครับ
ซึ่งมันก็ตรงกับความตั้งใจแรกของเราไหมคะที่อยากจะทำเพลงนี้ขึ้นมา
มันเป็นความตั้งใจของผมตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับที่จะทำเพลงนี้ขึ้นมา
ที่จะถ่ายทอดซึ่งคนฟังกับเราเองก็เข้าใจตรงกันกับเนื้อหาเพลงที่เราถ่ายทอดออกมา
ถ้าคนที่เจอปัญหาหรือว่าเจอปัญหารุมเร้าครับเขาจะเข้าใจทันทีเลยว่าผมกำลังสื่อสารอะไรออกไปเขาจะเข้าใจได้เลยว่า
อืม
นี่คือกำลังเจอปัญหาอยู่นะ
อืมแล้วถ้าเกิดคนที่เขาอาจจะไม่ได้แบบมีความแบบเครียดหรือมีปัญหาเกิดขึ้นเยอะขนาดนั้นแล้วเกิดเขาฟังเขาจะรู้สึกยังไงอะคะ
เขาอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักถึงขนาดที่ว่าต้องอินไปกับเพลง
อืม ค่ะ
แต่บางคนที่เขาเจอปัญหาหนักๆเขาอาจจะอินไปกับเพลงครับ
จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นกำแพงก็ได้เหมือนเขาเรียกว่าเอาไว้ ซับเก็บไว้ซับในวันที่แบบเราอาจจะทุกข์ใจฟังเพลงนี้ไว้ก่อนเก็บมาไว้เอออย่างน้อยก็มีเพลงนี้แบบว่าคอยอยู่เคียงข้างนะอย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกพี่บางคนชีวิตโคตรดีเลย
ค่ะ
แต่พอใช้ชีวิตไปเรื่อยๆอยู่ดีปัญหาที่เข้ามาอยู่ดีก็เข้ามาเฉยเลยโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวก็มีเยอะไปครับแบบนี้
อืม
เขาก็อาจจะรู้สึกได้กับเพลงที่เราร้องออกไป
อืม ใน part ดนตรีเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นแบบ หนักๆหน่อยครับ part ดนตรีก็จะเป็นล็อกๆหนักๆหน่อย
อืม
ให้มันรู้สึกว่าให้มัน ถึงอารมณ์ที่เราจะสื่อสารออกไปครับ
อันนี้เราช่วยออกแบบเองด้วยไหมคะดนตรี
ก็ จะเป็นทางพี่แม็กครับ
ค่ะ ไปบอกเขายังไงบ้างคะว่าแบบอยากได้แนวไหนหรือยังไง
ไม่ครับด้วยเนื้อหาเพลงที่เราช่วยกัน
ค่ะ
นั่นขึ้นมาจนมันเป็นเพลงที่เกี่ยวกับปัญหาแล้วซึ่งถ้าเราใช้ดนตรีที่แบบ มัน soft จนเกินไปมันก็จะรู้มันจะไม่รู้สึกใช่ใช่มันจะไม่รู้สึกได้ว่าเรากำลังจะบอกอะไรกับเขา
มันจะไม่อินมันจะไม่เข้ากัน อืม
ดนตรีมันเป็นองค์ประกอบหนึ่งครับที่ทำให้ คนฟังรู้สึกได้ว่า มันหนักจริงๆนะมัน นี่สื่อสารเขาเข้าใจง่ายครับถ้าดนตรีมันพาไปด้วยแล้วเนื้อหามันได้มันก็หนักพอๆกันครับทั้งดนตรีทั้งเนื้อหา
ในมุมของนักร้องนี่เป็นมีส่วนที่ยากไหมครับเพลงนี้
มีครับมันก็มีในส่วนที่เวลาเราร้องแล้วเราอยากให้เขารู้สึก ได้เลย
ค่ะ
มันก็จะยากนิดนึงเหมือนเราต้องใส่อารมณ์เข้าไปครับ
การวางอารมณ์การอะไรอย่างเงี้ยนะมันยากแต่ว่าถ้าเกิดการร้องสดในทุกๆครั้งก็จะยากกว่าเพลงอื่น
ใช่ครับ ใช่ครับ มันก็จะยากนิดนึงครับเพราะว่าเราร้องไว้ สุดเพดานของเราครับเหมือนเรากำลัง เหมือนผมคุยกับพี่เนี่ยเหมือนพี่ปรับทุกข์กับผมอะ
ๆเออ
ผมก็จะคุยแบบซอฟต์ๆก่อน
อืม
ทีนี้เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเริ่มแบบปัญหาที่มันรุมเร้าเข้ามาเริ่มหนักเราก็จะสื่อสารกันด้วย น้ำเสียงที่ค่อนข้างที่จะแรงขึ้นถ้ามึงไม่เข้าใจกูมาช่วยมึงแก้ปัญหาหรือว่ากูมาคอยรับฟังปัญหามึงเนี่ยมึงต้องฟังกูบ้างอะไรบ้างแบบนี้มันก็จะกลายเป็นหนักขึ้นหนักขึ้นครับมันก็จะมีช่วงแบบนั้นนะทำให้เรารู้สึกได้ว่า นี่แหละ คนที่ เวลาฟังเพลงแล้วเราจะรู้สึกได้พี่ครับ
เออแสดงว่าทุกครั้งมันจะต้องมีอารมณ์นั้นเกิดขึ้นเหรอที่ทุกครั้งที่ร้องเพลงนี้
มันก็จะต้องมีครับพี่ไม่งั้นผมก็สื่อสารให้คนฟังก็แค่เรียบๆมันก็แค่เพลงอ่ะ
เออ เออ
มันไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่ามึงเจอปัญหา
เออ
แต่เวลาเราใส่อารมณ์เข้าไปในเพลงมันก็รู้สึกว่ามันเหมือนเรากำลังเจอปัญหาอยู่ครับ
เออ
มันก็เป็น feel อารมณ์เพลงเท่านั้นนะ
เออ มิวสิกวิดีโอเป็นไงบ้าง
ก็ มิวสิกวิดีโอก็จะเป็นแบบ พื้นๆครับก็จะมีตัวละคร3ตัว
อืม
ก็เป็นเรื่องแต่ละปัญหาของแต่ละคนครับ ที่เข้ามา แล้วแต่ว่าคนจะตีความหมายไปทางไหนคนนี้โดนอะไรมาอาจจะโดนเก็บ
อืม
เงินกู้มาก็ได้ ในส่วน part ของ MV นะครับคนแรก คนที่สองก็อาจจะทำงานในบริษัทอาจจะโดนเพื่อนๆมองด้วยสายตาไม่ดีบ้างหรืออะไรแบบนี้ครับก็3 ปัญหา
คือหลากหลายปัญหาที่มันเกิดขึ้นในรวมไว้ที่เดียวในมิวสิกวิดีโอนี้
ใช่ครับมันแล้วแต่คนดูว่าเขาจะตีความหมายไปในทิศทางไหนเพลงหนึ่งเพลงเขาสามารถตีความหมาย ได้เยอะครับ
อันนี้คุณเล็กออกแบบเองได้ไหมครับมิวสิกวิดีโอ
ก็
ช่วยๆกัน
ช่วยๆกันครับไม่ได้ถึงขนาดผมคนเดียว
อืมคาดหวังกับเพลงนี้มากแค่ไหนคะซิงเกิล
ไม่ได้คาดหวังครับ เพลงทุกเพลงที่ผมออกมาถามว่ามีความคาดหวังมันก็มีบ้างครับแต่ว่า ช่วงหลังเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมทำเพื่อ ในสิ่งที่ตัวเองชอบด้วย
ความสุขล้วนๆ
ใช่แล้วก็ ถามว่าคาดหวังไหมก็นิดๆครับพี่แต่ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะครับแค่ทำออกมา
ไม่ต้องมาโด่งดังไม่ต้องมาโอ้ยอะไรมากมายแค่มีคนฟังก็พอ
ครับ ใช่แค่มีคนฟังครับออกมาแล้วมีคนฟังมีคนกระแสตอบรับมีคอมเมนต์เข้ามาเขาฟังแล้วรู้สึกอะไรเขาคอมเมนต์เข้ามาแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วพี่
อืม
เดี๋ยวไอ้เรื่อง ที่ว่าทำเพลงแล้วมันจะดังหรือไม่ดังหรือว่าในอนาคตอาจจะดังอันนั้นก็ ว่ากันไปอีกแบบพี่ถ้าดังก็ดี
ค่ะ
ไม่ดังก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นความสุขของเราที่เราต้องทำอยู่แล้ว
4 ปีกับเส้นทางศิลปินในวงการบันเทิงเป็นยังไงบ้าง
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ